ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมมาอยู่กันในช่วงของ การสัมภาษณ์แล้วกันนะเรียกกันว่าในช่วงของเวกกี้โซเชียลไร้สาระครับผมนะผมก็จะมาประเด็นหลายๆอย่างในโซเชียลนะฮะก็มาดูกันครับว่าผมจะมีใครมารับสายผมบ้างครับผม อืม สายแรกครับผมตั้ง ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยคุณอยู่สวีเดนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ่ะผมตั้ง topic ว่าโซเชียลไร้สาระเนี่ยคุณมารับสายผมนี่คือคุณคิดยังไงฮะ
ไม่ก็อยากจะรู้เฉยๆว่าจะคุยอะไรไงแล้วโซเชียลไร้สาระเราเล่นทำไมเนี่ย
อ๋อผมก็ อ่ะ
ใช่ไหมแล้วบอกไร้สาระเราเล่นทำไมเนี่ย
อ่าโอเคยอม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 ชนะไปเลยชนะไปเลยชนะไปเลย อ่าคุณชื่ออะไรครับผม
เชื่อ ใจเราตรงกันใช่ไหม
อ๋อย
ชื่อน้ำหนึ่งนะคะอายุ18
คุณน้ำหนึ่งอายุ18มีแฟนยังครับ
โสดค่ะ
จีบได้ปะ
น่าจะจีบได้นะถ้าเรียนถ้าเรียน แบบถ้าเรียนนาฏศิลป์มาน่าจะจีบได้ จีบได้ค่ะเรียนนาฏศิลป์มา
จ้าจ้าจ้าโอเคยอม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 ชนะไปเลยชนะไปเลย อ่ะนี่คุณอะไรนะคุณน้ำไอ้ยคุณลืมชื่อซะแล้ว <laughs> ชื่อครับเดียวเอง ชื่ออะไรนะแล้วก่อน
ถ้าเรียกชื่อไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้ค่ะ
ครับครับโอเคครับที่รัก ทำอะไรอยู่ครับ แม่งนิ่งเลย
เรียกชื่อไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้ค่ะ
เออก็เรียกที่รักแล้วไงอ่ะเออ ถามชื่อเถอะชื่อเมื่อกี้ลืมมาถามใหม่ชื่ออะไรนะ
ชื่อน้ำหนึ่งค่ะ
เออน้ำหนึ่งนี่เธอไปอยู่สวีเดนเนี่ยอายุ18เนี่ยใช่ไหมเธอไปเรียนต่อหรือว่าเธอไปเที่ยวครับผม
ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่กับแม่
อ๋อถามจริง เป็นกระเทยปะ
ถามว่า เป็นค่ะ
โอเค รู้เรื่อง อ่ะนี่คุณอยู่สวีเดนเนี่ยคุณรู้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะข่าวในเมืองไทยมั้งปะ
ก็พอรู้ค่ะพอรู้
ยกตัวอย่างเช่นสักสองข่าวสิที่คุณรู้จักที่ดังดังมาถึงสวีเดนเลยเหรอเออข่าวไทยที่คุณพอรู้จักเนี่ย
ไม่หรอกก็ ไม่ก็ดูข่าวบ้างอะไรเงี้ยมันก็พอรู้บ้างแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูอ่ะมันก็เลยไม่รู้เท่าไหร่
คุณพอจะรู้เรื่องข่าวนี้ไหมประเด็นที่ว่าวัยรุ่นหกคนรุมทำร้ายฆ่าชายแก่คนพิการครับผม พอจะทราบข่าวนี้ไหมฮะ
เคยได้ยินค่ะได้ยิน
เคยได้ยิน
ได้ยินค่ะเคยได้ยิน
คุณคิดยังไงฮะ
ใช่ ก็ไม่โอเคอ่ะแล้วก็จะมีข่าวหนึ่งที่อะไรนะ ผู้หญิงมีลูกป้าแล้วเขาฆ่าข่มขืนแล้วก็เอาโยนลงเหวด้วยเนี่ย จำไม่ได้
มีข่าวนี้ด้วยเหรอวะ
ลงเหวหรือเอาลงป่าเนี่ย
ในประเทศไทยเหรอ
มี ใช่ใช่
อ๋อผมขอพูดทีละประเด็นแล้วกันนะฮะเนี่ยในเรื่องของ คุณพอจะรู้ตื้นลึกหนาบางยังไงบ้างไอ้ข่าวเนี้ยอะไรวะ ลูกตำรวจหกคนฆ่าชายคนพิการเนี่ยคุณนั่นแหละรู้อะไรบ้าง มันดังถึงสวีเดน
ลูกตำรวจ
เออมันดังถึงอ้าวคุณไม่รู้เหรอ
อ๋อ
อ้าวแสดงว่า
ไม่ได้ดังหรอกแต่ว่าส่วนมากเขาจะแชร์ใน Facebook ไงก็พอรู้
อ่า
จริงๆมันก็ไม่สมควรนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือจริงๆเขาเป็นลูกตำรวจอ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้ทำอย่างเงี้ยคือเป็นลูกตำรวจแล้วฆ่าใครก็ได้อย่างเงี้ยหรอ มันก็ไม่โอเคป่ะ
อืมแต่ว่าทางกฎหมายทางผู้ใหญ่ของผู้ฝั่งคุณฝั่งตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นแค่คดีทำร้ายร่างกายเองนะฮะ
คือเขาก็ต้องเข้าข้างลูกตัวเองไหมคือไม่ใช่ลูกอาจจะแบบอาจจะเป็นเจ้านายเขาที่มีลูกไปทำอะไรเงี้ยเขาอาจจะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า บางทีถ้าเขาพูดแบบโอเคมันไม่โอเคนะอะไรเงี้ยเขาอาจจะถูกไล่ออกถูกต้องไหม
ก็จริงครับก็จริงครับถ้าคุณ
ก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าคิดว่าโอเค
อืมอืมอืม
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเขาไม่พูดอย่างนี้ว่ามันเป็นแค่ อะไร มันผิดกฎมันผิดแค่ทำลายร่างกายอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันคือการฆ่าคนไงเพราะเขาตายถูกไหมมันเป็นการแบบคดีฆาตกรรมด้วย ไม่ใช่ฆาตกรรมสิมันเป็นคดีฆ่าเออต้องไหมเพราะ
อืม
เพราะผู้ชายคนนั้นเขาตายถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ มันควรจะเป็นคดีที่มากกว่าทำร้ายร่างกายเพราะทำร้ายร่างกายจะไม่ถึงตายนะ อันนี้คือเขาตายไปแล้วไงมันจะมาทำร้ายร่างกายไม่ถูกต้องพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องเด็ดขาด
อ๋อ อืม นี่ก็เป็น แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่คุณคิดว่าคือที่เขาพูดอย่างเงี้ยคุณตำรวจคนนั้นน่ะใครไม่รู้ว่าคุณจำหน้าไม่ได้
เป็นนักข่าวปะคะ
ใครเป็นนักข่าววะ
เป็นนักข่าวหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เป็นครับผมก็อายุเรียกคุณนี่แหละครับ
ทำไมคุณถามเยอะมากเลยแบบ
ผมก็อายุเรียกคุณเนี่ยจะเป็นนักข่าวได้ยังไงเรายังเรียน
นึกว่าเป็นนักข่าวถามแบบโอ้โห
อยู่เลยเนี่ย ก็ผมตั้งประเด็นว่าโซเชียลไร้สาระไงผมก็เลยจะพูดเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าโซเชียลที่มันไร้สาระไงครับผม
มาก
นั่นนะฮะ
อ๋อโอเคค่ะ
นั่นแหละก็เป็นเรื่องไร้สาระอย่างหนึ่งแล้วก็มีการแชร์บอกว่า คุณตำรวจเขาบอกว่าอะไรนะคนเขาตั้งไว้เลยว่าใครที่โพสต์หรือแสดงความคิดเห็นที่บอกว่าหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ในคดีหกวัยรุ่นชายฆ่าพิการเนี่ยเขาจะสั่งจับเลยนะ คุณคิดว่าไงครับผม
คือมันก็ไม่โอเคไหมแล้วอย่างหนึ่งมันเป็นสิทธิของทุกคนอยู่แล้วที่จะสามารถคอมเมนต์ได้คือจะบ้าเหรอเฮ้ยใน Facebook ถ้าอย่างนั้นเขาก็ต้องปิด Facebook ไปเลยสิแบบ คนไม่ควรเล่น Facebook นะเพราะมันจะคอมเมนต์อันนี้มันไม่ใช่นะไม่ถูกต้องเลยปัญญาอ่อนหรือเปล่าแบบเข้าใจความรู้สึกไหมแบบ คือกูก็มีสิทธิ์คอมเมนต์นะ มันเป็นสาธารณะน่ะมันไม่ได้ปิดแบบ private อะเข้าใจไหมคือมันไม่ได้ปิด private โอเคถ้าปิด private แล้วแบบพยายามเข้าไปคอมเมนต์อันนี้คือโอเคพอพยายามเสือกแต่ขอโทษค่ะแต่ว่าถ้าสมมติเขาเปิดเป็นสาธารณะทุกคนมีสิทธิ์คอมเมนต์มันคือเรื่องที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นคุณเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องคุณจะอยู่เฉยไหม แบบโอเค
อืม
อีนี่แบบ ถีบยายคนพิการเงี้ยหรือไม่ก็แบบเห็นคนพิการเดินแบบแล้วก็ไม่ช่วยคนตาบอดไม่ช่วยเดินข้ามถนนอะไรเงี้ยมันเห็นแล้วไม่ถูกต้องถูกต้องปะ
อืม
มันเห็นอะไรผิดอ่ะเราก็ต้องคอมเมนต์เราก็ต้องแสดงความเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ถูกนะเว้ยมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูกตำรวจก็ใช่แล้วทำไมล่ะ ใช่ไหม
อืมก็คุณก็บอกว่าคุณคิดว่าอะไรนะ มันไม่โอเคมันไม่ใช่มันเป็นสิทธิมนุษยชนมันเป็นสิทธิของประชาธิปไตย
คุณชัดไหม มันไม่โอเค
คนเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้
คือทุกคนมีสิทธิ์คอมเมนต์เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ
ใช่ไหม
ถ้าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความเห็นได้เพราะว่าโพสต์น่ะมันเป็นโพสต์สาธารณะ
อืม
แล้วอย่างเขาแชร์ออกมาเพื่อให้รู้ว่า ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เราจะไปแบบ ถ้าโอเคกับคนที่เขาฆ่าคนอย่างเงี้ยหรอแบบเป็นลูกตำรวจแล้วทำไมล่ะคะคุณฆ่าคนคุณก็มีความผิดนะคือคุณก็เป็นคนเหมือนกันแค่คุณมีพ่อเป็นตำรวจเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลย
อืม ก็มีแฮชแท็กที่เขาได้อะไรวะแฮชแท็กที่เป็น ยอดฮิตที่เรียกว่า แฮชแท็กว่าอะไรนะลูกตำรวจแล้วไง นั่นแหละ ฮัลโหลอยู่ปะเนี่ย
ใช่นี่คือมันก็น่าจะพูดเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
ก็อย่างที่พูดคือ ลูกตำรวจแล้วทำไมหรอคือคุณก็เป็นคนผิดอ่ะคุณก็ต้องได้รับโทษตามที่คุณทำเพราะคุณฆ่าคนคุณไม่ได้ทำอะไรร่างกาย คือตายไปแล้วจะมาทำอะไรร่างกายได้ไงวะเฮ้ย ตำรวจนี่ก็ปัญญาอ่อนจริงเลย กินยาผิดกระปุกปะเนี่ย
อืม
บอกไม่ถูกเลยยอมใจกับตำรวจมากตำรวจไทยแบบนี้เป็นบ้าหรือไงแบบว่ากฎหมายอะไรทำอะไรคนไม่ได้เลยงงมากเลยเนี่ย
ใจเย็นดิกูกล้าออกอากาศปะเนี่ย ก็เป็น
อยากจะไปเป็นนายกแทนเหลือเกิน
ก็
นายกก็ไร้สาระมาก
<laughs>
นายกคนไทยนี่ก็ไร้สาระมาก อะไรก็ไม่รู้แบบเขาน่าจะแบบ ออกกฎหมายที่มันเคร่งครัดที่มันโอเคกว่านี้อะไรเงี้ยแบบ คือถ้าฆ่าข่มขืนแล้วคือประหารชีวิตไปเลยไม่ต้องให้ขังคุกตลอดชีวิตเพื่ออะไรคะ โอเคค่ะตลอดชีวิตเขาอาจจะแบบว่า แบบทำงานในคุกแล้วเขาอาจจะได้ปล่อยตัวออกมาแต่ถ้าประหารชีวิตคือมึงตายไปเลยอ่ะเข้าใจไหมชีวิตแลกชีวิตเข้าใจไหมคือไม่ควรที่จะแค่อย่างนี้อาจจะพูดได้โหดไปแต่แบบคุณควรจะคิดถึงคนที่เขาโดนข่มขืนของเขาทรมานขนาดไหนก่อนที่เขาจะตายถูกต้องไหม
ถูกต้องครับผม
แล้วศพเขายังมาเละอะไรอย่างนี้อีกอ่ะมันสมควรไหมมันยุติธรรมไหม
ไม่ยุติธรรมครับ
เห็นไหมโอเคเดี๋ยวใกล้จะหมดเวลาแล้วเห็นชื่อที่ขึ้นอยู่ไหมคะ
ครับผมยูนิคอน1997ครับผมทำไมเหรอครับ
ID ไลน์ค่ะ add
ฮะ อะไรนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินครับผม
ID ไลน์ค่ะ add มาถ้าอยากคุยต่อ
อ๋อโอเคนี่อ่อยเราใช่ไหมเนี่ย โอเคก็บ๊ายบายครับผม เชี่ยกูกล้าออกอากาศปะเนี่ย ไอสัตว์เขาพูดถึงบิ๊กตู่ด้วย คือกูออกอากาศไปนี่กูโดนแบบว่า น้องน้อง การออกคลิปเนี่ยไม่ดีนะน้อง ทำเองไม่ได้นะไม่ถูกต้องนะนี่คุณกำลังอยู่ละหมาดเจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะฮะนี่กฎหมายของไทยนะฮะ มานี่เลยครับเดี๋ยวรายงานทุยเดี๋ยวรายงานเดี๋ยวมารายงานทุยเดี๋ยวมารายงานตัวด้วยนะครับเย้เค สัตว์แม่งเอ้ยโซเชียลไร้สาระจริงๆครับ